ก่อนรับชมความเดือดในวันนี้ กดไลค์ให้ลุงหน่อยนะจ๊ะ คุณผู้ชมครับ วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เพราะหลักฐานมันคาตา สันดานโจรมันเผยออกมาให้คนทั้งโลกเห็นแล้ว 7 พฤศจิกายน วันที่ปราสาทตาควายของไทยเราถูกย่ำยีจนแทบไม่เหลือสภาพเดิม ภาพล่าสุดที่ออกมาบอกได้คำเดียวว่าน่าสมเพช สภาพตอนนี้มันไม่ได้ต่างอะไรกับรังโจรกลางป่า เอาเศษผ้าใบ เอาตาข่ายปัญญาอ่อนมาขึงจนรกไปหมด เปลี่ยนโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นบังเกอร์ทหารชั้นต่ำ นี่หรือว่าการดูแลรักษามรดกโลก นี่มันคือการทำลายชัดๆ งานนี้คนทั้งโลกเขาเห็นหมดแล้วครับว่า ใครกันแน่ที่ไร้อารยธรรม
แล้วที่มันพีคที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือไอ้หลักฐานทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้มาจากโดรนลาดตระเวนของไทย แต่มันมาจากความโง่ของพวกมันเอง น้องสาวแท้ๆของฮุนเซนนั่นแหละครับ ที่ยกโขยงกันไปเยี่ยมทหาร ไปทำพิธีปาหี่ แต่หารู้ไม่ว่าทุกรูปที่มึงโพสต์ ทุกคลิปที่มึงลง มันคือการประจานสันดานตัวเองให้คนทั้งโลกเห็น ขอบใจจริงๆ ที่ช่วยหาหลักฐานมัดคอพี่ชายตัวเอง งานนี้ไทยเราไม่ทนแล้วครับ ยื่นคำขาดไปชัดๆ ปราสาทตาควายเป็นของไทย 100% กองทัพเราเตรียมแผนรุกฆาตไว้หมดแล้ว ส่วนจะยึดคืนด้วยวิธีไหน อันนี้ขอไม่บอกครับ เพราะนี่มันคือยุทธวิธีทางทหาร ไม่ใช่ละครลิงที่จะมาป่าวประกาศให้ใครรู้
แล้วในขณะที่มันกำลังดิ้นอยู่ที่ปราสาท ตอนนี้ฮุนเซนก็กำลังจะหงายเก๋งแล้วครับ เพราะมาตรการบีบให้จนตรอกของไทยเรามันได้ผล ตอนนี้มีรายงานว่ามันต้องลักลอบขนเสบียงข้ามแดนกันเป็นกองทัพ หมดปากบอกไม่เดือดร้อน แต่การกระทำมันฟ้องว่ามึงกำลังจะอดตาย ถามว่าเห็นสภาพแบบนี้แล้ว โอกาสจะได้คืนมันยากไหม ยากสิครับ ยากมาก เพราะเราไม่ได้สู้กับคนที่มีอารยธรรม แต่เรากำลังจะทวงบ้านคืนจากโจรที่มันจนตรอกและพร้อมจะทำทุกอย่าง แต่งานนี้บอกเลย ยากแค่ไหนก็ต้องเอาคืน
แล้วดูสิ่งที่มันทำสิครับคุณผู้ชม มันไม่ได้แค่เข้าไปยึดนะ แต่มันกำลังดัดแปลง เปลี่ยนโบราณสถานให้เป็นฐานทัพถาวร ไอ้ที่มันบอกว่าบูรณะน่ะเหรอ มันคือการสร้างบันไดเหล็กอย่างดี ทำทางด่วนส่วนตัวให้ทหารมันวิ่งขึ้นมาเติมกำลังได้สบายๆ เวลาจะปะทะกัน ตัดภาพมาที่ฝั่งไทยเราสิครับ ยังเป็นทางธรรมชาติ เพราะอะไร เพราะเราให้เกียรติสถานที่ ไม่ใช่พวกไร้อารยธรรมที่พร้อมจะเอาสว่านไปเจาะโบราณสถานเพื่อทำราวบันไดให้โจรเดิน นี่คือเหตุผลที่มันลำเลียงคนได้เร็วกว่าเรา เพราะมันไม่สนไงครับว่าโบราณสถานจะพังช่างมัน ขอแค่กูสะดวกก็พอ
แล้วดูสภาพปราสาทตอนนี้สิครับ ผมเห็นแล้วโคตรจะเจ็บใจ
มันเอาบังเกอร์กระสอบทรายไปอุดทุกรู เอาตาข่ายปัญญาอ่อนมาคลุมจนหมดสภาพ นี่มันคือหลักฐานมัดตัวที่ชัดที่สุดแล้วครับคุณผู้ชม มันกลัว มันกลัวจนขี้ขึ้นสมอง กลัวว่าไทยเราจะเอาคืน กลัวโดรนของเราจะไปเห็นสันดานโจรของมัน เพราะอะไรมันถึงทำแบบนี้ เพราะปราสาทตาควายคือไพ่ใบสุดท้ายในมือของมัน คือสิ่งเดียวที่มันคิดว่าจะเอามาต่อรองกับประเทศไทยได้ มันคือการจับสมบัติชาติเป็นตัวประกัน คิดจะเอาของที่ขโมยไปมาต่อรองกับเจ้าของบ้าน โอ้โห สันดานแบบนี้มันน่ายกย่องจริงๆ ครับ
และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่มันต้องกางตาข่ายกันเหมือนคนบ้า เพราะมันรู้ดีว่าไทยเราอยากได้คืนใจจะขาด แต่ไอ้ที่บอกว่าเรายังใช้กำลังไม่ได้ในตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ไม่ได้ตลอดไปนะครับ อย่าลืมสิครับ ใจเย็นๆ เกมนี้เราเป็นคนคุม เพราะไทยเราไม่นั่งเฉยๆ ให้มันย่ำยีศักดิ์ศรีหรอกครับ ฝันไปเถอะ เพราะล่าสุดกระทรวงกลาโหมไทยเราก็ออกมาตอกฝาโลงแล้วครับ ยืนยันเสียงดังฟังชัด ปราสาทตาควายอยู่ในเขตแดนไทย จบนะ ไม่ต้องเถียง
ส่วนเรื่องการเอาคืนรัฐบาล เราก็เล่นตามเกมโลกครับ ประกาศชัดว่าจะใช้สันติวิธี จะเจรจาผ่านกลไกบ้าบออะไรนั่นไปก่อน นี่คือการเล่นบทพระเอกให้คนทั้งโลกดูครับคุณผู้ชม ให้มันเห็นว่าใครกันแน่ที่มีอารยธรรม แต่ในคำประกาศนั้นมันมีประโยคทองซ่อนอยู่ เว้นแต่จะเกิดอุบัติเหตุจนต้องใช้กำลัง ซึ่งจะเป็นวิธีสุดท้าย คุณผู้ชมเข้าใจความหมายนะครับ นี่ไม่ใช่การยอม แต่มันคือการขีดเส้นตาย คือการบอกว่ากูให้โอกาสมึงแล้วนะ ถ้ายังดื้อด้านก็อย่าหาว่าไม่เตือน พร้อมกันนั้น เราก็ยื่นคำขาดไปแล้ว เอาอาวุธหนักของมึงออกไปให้หมด เพราะเรารู้ว่าสันดานมันชอบเล่นลูกตุกติก แล้วไอ้เรื่องเก็บกู้ระเบิดน่ะเหรอ ไม่ต้องไปหวังให้มันมาช่วยหรอกครับ ไทยเราลุยเองในแผ่นดินของเรา
และนี่คือหมัดน็อกที่กำลังจะตามมาครับ เรากำลังจะสร้างรั้วชายแดนกึ่งถาวรยาว 798 กิโลเมตร นี่ไม่ใช่แค่รั้วลวดหนามไก่กานะครับ แต่มันคือรั้วของจริง ข้างล่างทึบ ข้างบนโปร่ง ติดลวดหนาม ไม่ใช่แค่กันคน แต่กันสันดาน ไปตายพวกชอบล้ำเส้นไปเลย นานาชาติก็ตบมือให้สิครับ ชมว่าไทยเราโคตรฉลาด ไม่ใช้กำลัง แต่ใช้สมอง แต่คุณผู้ชมครับ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดน่ะคือบนกระดาษ ในโลกแห่งความจริงคืออะไร คือมันก็ยังยึดอยู่ เราเข้าไปไม่ได้ ลาดตระเวนไม่ได้ พูดแบบไม่อ้อมค้อมคือมันยึดไปแล้ว แล้ววิธีไหนล่ะที่จะได้คืน ผมฟันธงให้ตรงนี้เลย ไอ้คำว่าเจรจาน่ะ รอไปเถอะ 10 ปี เผลอๆ ชาติหน้าก็ยังไม่จบ เพราะกับคนประเภทนี้ สันดานแบบนี้ บางทีการพูดภาษาที่มันเข้าใจที่สุด อาจจะไม่ใช่ภาษาคนก็ได้ครับ
แล้วไอ้เรื่องปราสาทตาควายยังไม่ทันจาง ตอนนี้มีอีกเรื่องที่ฝั่งโน้นมันดิ้นพล่านอยากได้คืนใจจะขาด เชลยศึก 18 คนที่อยู่ในมือเราไงครับคุณผู้ชม มีข่าวลือออกมาว่าจะปล่อยตัววันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ แต่คุณผู้ชมครับ ช้าก่อน คิดว่าไทยเราจะใจดีปล่อยให้ง่ายๆ เหรอ
ฝันไปเถอะ โฆษกกองทัพบกออกมาเบรกหัวทิ่มเลยครับ บอกชัดๆว่าทุกอย่างยังอยู่ระหว่างพิจารณา อยากได้คนคืนเหรอ ได้ แต่ของฟรีไม่มีในโลก ไทยเรายื่นเงื่อนไขไปแล้วครับ ไม่ใช่การขอร้อง แต่คือการสั่ง ข้อแรก มึงต้องถอนอาวุธหนักเฟสแรกให้เสร็จก่อน ทำให้มันจบภายในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ข้อ 2 ห้ามเสือก ห้ามมายุ่งวุ่นวายตอนที่ไทยเรากำลังเก็บกู้ระเบิดในแผ่นดินของเรา ทำสองข้อนี้ให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน นี่มันไม่ใช่การเจรจาครับ แต่มันคือการแลกเปลี่ยน ตอนนี้คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนก็กำลังจ้องตาไม่กระพริบ ดูว่าสันดานมันจะตุกติกอีกไหม ส่วนที่ต้องไปปล่อยตัวไกลถึงจันทร์ถึงตราดน่ะเหรอ เพราะกฎหมายโลกเขาห้ามส่งเชลยคืนกลางสนามรบไงครับ เห็นไหม ไทยเราเล่นตามกติกาเป๊ะๆ แต่ใช้กติกาบีบให้มันจนมุม แล้วย้ำอีกครั้งนะ ไอ้สี่ข้อที่เรายื่นไปน่ะ ทั้งเรื่องถอนอาวุธ เก็บกู้ระเบิด ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็จัดการปัญหาที่บ้านหนองจาน มึงต้องทำให้เป็นรูปธรรม ภายในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ นี่มันไม่ใช่การร้องขอครับคุณผู้ชม แต่มันคือการยื่นคำขาด เอาตัวประกันของมึงมาแลกกับความสงบสุขของชายแดนไทย เกมนี้ไทยเราเป็นคนคุมครับ
แล้วคุณผู้ชมคิดว่าไอ้ไพ่ตายของเรามันจะไม่ได้ผลเหรอครับ ตอนนี้สิ่งที่เขมรมันกลัวยิ่งกว่าผี ก็คือการปิดด่านของเรานี่แหละครับ ล่าสุดโฆษกกระทรวงกลาโหม มันต้องรีบแจ้งออกมาแถลงเลยครับ ว่าจะยอมคายอาวุธหนักเฟส 2 แล้วในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ทำไมล่ะครับ เพราะมันดิ้น มันจนตรอก มันกำลังจะอดตาย เลยต้องรีบทำตามข้อตกลงเหมือนหมาเชื่องๆ แถมรอบนี้มีคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนมาดูด้วย หมดทางตุกติกแล้วครับ แต่ไทยเราก็ย้ำคำเดิม คำขาด 12 พฤศจิกายนนี้ ถ้าอาวุธหนักของมึงยังออกไปไม่หมดแม้แต่กระบอกเดียว เชลย 18 คนของมึงก็นอนคุกไทยต่อไป ไม่ต้องมาต่อรอง ทำให้ครบแล้วค่อยมารับคนคืน
งานนี้มันถึงต้องยอมไงครับ เพราะถ้าไม่ยอม มันก็เท่ากับประจานตัวเองกลางโลก ว่าไม่เห็นหัวทหารชั้นผู้น้อย ปล่อยให้คนตัวเองถูกจับ แต่ผู้นำเสือกปากดี เกมนี้ไทยเราบีบให้มันต้องเลือกครับ จะเอาหน้าหรือจะเอาคน แต่ถามว่าเชื่อใจได้ไหม ผมบอกเลย อย่า สันดานปากว่าตาขยิบ มันแก้ไม่หายหรอกครับ แต่ไอ้ที่มันเด็ดกว่านั้นคืออะไร รู้ไหมครับ ล่าสุดไทยเราเดินเกมรุกไปอีกขั้น เราไปล้มเสาสัญญาณของจริง ปักเสาของเราเอง ห่างชายแดนแค่ 25 เมตร
คุณผู้ชมครับ นี่มันไม่ใช่แค่เสาสัญญาณโทรศัพท์ แต่มันคือเสาธงที่มองไม่เห็น คือการตอกเสาเข็มประกาศศักดา คือการส่งสัญญาณไปบอกมันตรงๆว่า ทุกความเคลื่อนไหวของมึงอยู่ในสายตาเราหมดแล้ว แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเราจะหยุดแค่บีบทางเศรษฐกิจเหรอครับ คิดว่าเราจะปล่อยให้มันใช้แผ่นดินเราเป็นฐานหลอกลวงคนไทยต่อไปเหรอ ฝันไปเถอะ เพราะล่าสุดไทยเราไม่ได้แค่ปักเสาสัญญาณของเรา แต่เราบุกไปโค่นเสาสัญญาณของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นรกฝั่งโน้นทิ้งด้วย ไอ้เสาที่มันตั้งห่างชายแดนแค่ 25 เมตร ไอ้เสาที่มันใช้เป็นฐานยิงสัญญาณโทรมาสูบเลือดคนไทยกว่า
37,000 ครั้ง เราจัดการถอนรากถอนโคนมันทิ้งไปแล้วครับ ตัดเส้นเลือดอีกเส้น ปิดช่องทางทำมาหากินของมันไปอีกทาง เจ็บจี๊ดถึงใจฮุนเซนแน่นอน
แล้วผลของการบีบให้จนตรอกมันเป็นยังไงรู้ไหมครับ นี่คือหลักฐานที่โคตรจะชัด ล่าสุดทหารพรานเราไปดักจับของลักลอบข้ามแดน คุณผู้ชมคิดว่าเป็นอะไรครับ ยาเสพติดเหรออาวุธเหรอเปล่าเลย มันคือไส้กรอกกับลูกชิ้น3กระสอบครับคุณผู้ชม เข้าใจความหมายไหมครับ ประเทศที่ปากดีบอกไม่เดือดร้อน แต่ตอนนี้ถึงขั้นต้องลักลอบขนลูกชิ้นไส้กรอกจากฝั่งไทยไปประทังชีวิต มันอดอยากปากแห้งจนไม่มีอะไรจะกินแล้วครับ นี่แหละครับคือผลของการปิดด่าน ไม่ต้องยิงสักนัด แต่ทำให้มันหิวได้ทั้งประเทศ
นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันต้องดิ้น ที่มันต้องยอมทำตามเกมเราทุกอย่าง เพราะมันอยากเปิดด่าน อยากส่งคนมาทำงาน อยากขายของอยากซื้อของ ถ้าไม่ได้ก็อดตายกันต่อไป หลังจากนี้ก็รอดูครับ พอมันได้เชลยคืนไปแล้ว สันดานมันจะออกอีกไหม แต่บอกไว้ตรงนี้เลย ถ้ามึงเล่นไม่ซื่ออีก รอบนี้เราพร้อมตอบโต้แบบไม่คุยแล้วครับ งานนี้มันถึงต้องยอมไงครับ เพราะถ้าไม่ยอม มันก็เท่ากับประจานตัวเองกลางโลก ว่าไม่เห็นหัวทหารชั้นผู้น้อย ปล่อยให้คนตัวเองถูกจับ แต่ผู้นำเสือกปากดี เกมนี้ไทยเราบีบให้มันต้องเลือกครับ จะเอาหน้าหรือจะเอาคน
แต่ถามว่าเชื่อใจได้ไหม ผมบอกเลยอย่า
ช่วยกันแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ และผมขอความกรุณาคุณผู้ชมทุกท่าน ช่วยกันไปกดติดตามเพจ Facebook ลุงโจ๊กควบข่าว เผื่อว่าผมพูดมากเกินไป แล้วช่วงนี้ปลิว เราจะได้อย่างได้เจอกันอีก และอย่าลืมครับ ผมลงคลิปทุกวันตอน6โมงเช้าสำหรับวันนี้โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนบ๊ายบายจ้า